เริ่มต้นกับช่วงพิสูจน์เรื่องจริงนะครับ กับเรื่องราวที่ชวนขนลุกสยองขวัญ กับเหตุการณ์ที่ชาวบ้านอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ ขุดพบหม้อดินปิดผ้ายันมัดด้วยสายสิญจน์มาฝังทิ้งไว้ที่ริมถนนเป็นจำนวนมาก ก่อนพากันหวาดผวาว่านี่อาจจะเป็นหม้อสะกดวิญญาณตามความเชื่อทางไสยศาสตร์ ถึงแม้ว่าจะมีการประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณ และทำบุญใหญ่เพื่อปัดรังควานในหมู่บ้านไปแล้ว ยังมีชาวบ้านเป็นจำนวนมากนะครับ อ้างว่ายังเจอสิ่งลี้ลับขึ้นกับตัวเอง และเชื่อว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์ของหม้อสะกดวิญญาณ ไปพิสูจน์เรื่องจริงเรื่องนี้พร้อมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
อายากูคือวายัน พันติคือขานยา
เป็นผีเป็นปอบไปซี่แล้วค่ะ ถ้าเป็นหมองเสียเนาะ
กลายเป็นเรื่องที่เล่าลือกันไปต่างๆนานาภายหลังข่าวการขุดพบหม้อดินปริศนาถึง 14 ใบที่มีการใช้ผ้ายันผูกมัดปากหม้ออย่างดีจนทำให้ชาวบ้านในพื้นที่หลายคนเกิดอาการหวาดผวาว่าสิ่งที่พาการขุดพบครั้งนี้อาจเป็นหม้อดินสะกดวิญญาณที่ผ่านพิธีกรรมทางไสยศาสตร์สายมนต์ดำบริเวณนี้ก็คือจุดที่ชาวบ้านพบหม้อดินสะกดวิญญาณฝังอยู่รวมกันถึง 14 หม้อด้วยกันครับซึ่งอยู่ห่างจากถนนสายชัยภูมิแก้งคร้อไม่ถึง 10 เมตรแม้ชาวบ้านที่นี่ครับจะช่วยกันทำบุญตามความเชื่อทางไสยศาสตร์แต่ชาวบ้านหลายคนครับก็ยังหวาดกลัวและวิตกกับสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาชาวบ้านนับร้อยคนในหมู่บ้านซับผักกูดและบ้านซับสมบูรณ์ตำบลห้วยไร่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิต้องพากันอกสั่นขวัญผวาหลังมีการขุดพบหม้อดินปริศนาฝังอยู่ข้างทางรอยต่อของสองหมู่บ้าน
พรนี้จงประสิทธิขอให้ท้าวเวสสุวรรณโนเป็นผู้ปราบมารปางปราบโรค
มาที่ราชเจ้าประเดะอันนี้กาผมสีอันนี้กาผมแปด
หลุดพ้นจากที่ตรงนี้ จโรเปเคริสิขรตเดจันตริเคโอ
อ๋อนี่เป็นเด็กเหรอครับ
เป็นเด็กครับเป็นเด็ก
ทั้งหมดไหนนี่เป็น
ทั้งหมด7ไห7ไหที่ว่ามีวิญญาณตรงนั้นไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ผู้ที่พบหม้อดินปริศนาคนแรกเล่าว่าเห็นก้นหม้อโผล่พ้นขึ้นมาหลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างหนักจึงเรียกชาวบ้านช่วยกันขุดขึ้นมาดู และคืนนั้นเองชาวบ้านที่มาร่วมขนย้ายหม้อดินคนหนึ่งต้องเจอกับอาถรรพ์เพราะมีเสียงสุนัขเห่าหอนคล้ายกับเห็นอะไรบางอย่างวนเวียนอยู่ที่บ้านทั้งคืน จนรุ่งเช้าเขาต้องไปขอด้ายสายสิญจน์จากพระสงฆ์มาผูกรอบบ้านเพื่อความสบายใจ
ประมาณ6 ทุ่มหรือตี 1เนี่ยแหละคิดว่าประมาณนี้พอได้กดนาฬิกาเบิ้งที่นี่ทั้งเฮาทั้งหอนทั้งเฮากับเฮาที่แรกว่าที่ออกมาเนาะค่ะที่ออกมาก็เลยบ่ออกก็เลย เสียงคนยางยางตับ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 อ้อมไปอ้อมมาก็เลยนึกพ่อเอ๊หรือเขาชิน้ำมาเนาะค่ะน้ำมาก็เลยคิดว่าก็คือบ่ได้ไปรบกวนอย่างเขาลบลู่อย่างเขา
ระหว่างที่ทีมงานลงพื้นที่พิสูจน์ความจริงได้มีชาวบ้านแจ้งว่าพบหม้อดินปริศนาอีกหนึ่งใบอยู่ห่างจากจุดพบหม้อดินจุดแรกไม่ถึง200 เมตรแต่หม้อใบนี้อยู่อีกฝั่งของถนน
2 เดือนแล้ว
ครับมันมาจากไหนตาตอนนั้น
ก็บ่รู้คือกัน
ครับ
มาไหนมาเห็นมื้อนี้
ครับ
มาอยู่นี่ไปถามไปศึกษาพระ
ครับ
พระบอกว่ามันอยู่ไหนต้องไว้จังซั่น
ครับ
เจ้าจะไปทุบไปตีเพิ่นว่าซั่นนะจ๊ะครับ
ครับ
หาไม่ทุบให้ตีว่าซั่นนะบัดนี้เด็กน้อยไปเห็นหมู่มันอยู่พุ่นแล้วบัดนี้
ครับ
จักอันละอยู่หั่นน่ะ
14ครับ
ครับ
มันก็ต้องที่หาเขาตัวนี้
15กับตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่เขาว่า แม่แก่มัน
ครับ
เพราะว่าแห้งที่สุด
ครับแต่อยู่กับผมบ่เป็นหยัง
ครับ
แต่ผมพ่อนี่มือผมมานอนสวนที่แรกผมนอนได้2 เดือนแล้ว
ครับ
เป็นยายแก่แหละไปปลุกผมอ่ะ ผมนอนตื่นสวย ลุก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 ก็สั่นว่า
ครับ
ผมมือเมียขึ้นออกมันไผเมินผมไม่มี
ครับ ข่าวการขุดพบหม้อดินสะกดวิญญาณที่เริ่มแพร่สะพัดออกไปไม่กี่วันชาวบ้านเล่าว่าได้มีบุคคลลึกลับเข้ามาถามหาหม้อดินโดยบอกว่าถูกวิญญาณที่สิงอยู่ในหม้อตามไปรังควานถึงจังหวัดเพชรบูรณ์เพราะเขาเป็นคนทำพิธีสะกดวิญญาณปอบขังไว้ในหม้อดินถึง15ตัวก่อนนำมาฝังดินไว้เมื่อ6 ปีก่อน
ก็มาเป็นแบบพวกหมอผีเลยนะฮะ ว่าตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยแล้วก็สักยันต์เต็มตัว ไปถามแม่ค้าแม่ค้าก็ตกใจจนสั่นเลยครับ ไปขู่เขาด้วย
เขาบอกว่าหม้อเขา
หม้อของเขาเขามาฝังเอาไว้ไปยุ่ง
ไม่ไกล
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งไกลทำไมต้องมาฝังไว้แถวใกล้ๆหมู่บ้านชาวบ้าน
การปรากฏตัวของชายแปลกหน้าที่อ้างว่ารู้เห็นถึงที่มาที่ไปของหม้อดินปริศนาทั้งหมดทำให้ชาวบ้านบางส่วนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์จึงเลือกหาสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจมาช่วยคุ้มครองตามความเชื่อ
ก็ย่านบ่ย่านยายก็จึงไปหาแนวนี้มากันหัว นี่ก็เมียนด้วยเนี่ยไปหาน้ำพามาด้วยเนี่ย
มันก็อุ่นใจ ค่ะ
ยังอยู่ในฝ่ายบ่ครับ
เอาได้ดอมได้มานะคะเพื่อนเอามาฝาก <laughs> หลวงพ่อฝากมาให้แล้วก็ได้พามาองค์หนึ่ง
ไม่ว่าเสียงร่ำลือถึงอาถรรพ์หม้อดินสะกดวิญญาณจะคุมขังดวงวิญญาณภูตผีปีศาจไว้จริงหรือไม่แต่ชาวบ้านที่นี่ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำพิธีกรรมปลดปล่อยดวงวิญญาณตามความเชื่อทางไสยศาสตร์ตั้งแต่วันแรกที่ช่วยกันขุดขึ้นมาแล้วเพื่อให้ดวงวิญญาณเหล่านี้พ้นบ่วงกรรมได้ไปผุดไปเกิดที่ภพภูมิใหม่โดยไม่ต้องห่วงกังวลใดๆในชาตินี้
ผมขอย้ำกับคุณผู้ชมอีกสักครั้งนะครับว่าเรื่องราวที่คุณผู้ชมได้ชมไปนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะการสะกดวิญญาณ หรือเรียกว่า เป็นหนึ่งในไสยศาสตร์มนต์ดำ หรือศาสตร์มืด หากเรามองตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้ว ล้วนเป็นการกระทำที่สร้างบาปสร้างกรรมทั้งสิ้นครับ